สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้พยากรณ์ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีไพ่เรื่องทั้งหมดสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ แม่หมอมีอีกช่องทางนึงค่ะ ที่ติดต่อกันได้นะคะ ที่เพจอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ ใครว่างนะคะ ไปกดติดตามกดถูกใจไว้ค่ะ เราจะมีเรื่องราวดีๆ บอกข่าวงานบุญกันไว้ที่นั่นนะคะ เอาละค่ะ เลือกไพ่ที่คุณมีความรู้สึกว่าเตะตาต้องใจมากที่สุด จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ ได้สิบดาบค่ะ แล้วก็ได้ The Emperor ซ้ำอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ต้องได้แล้วก็ได้ไพ่ห้าไม้เท้า ต้องบอกก่อนว่าในสำรับนี้นะคะ จะมี The Emperor The Empress นะคะอ่าแล้วก็มีราชาถือราชาต่างๆนะคะ ราชินีต่างๆนะคะ ประมาณอย่างละสองใบเป็นไพ่สำหรับพิเศษที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ ความหมายก็จะแตกต่างกัน แม่หมอก็จะอ่านตามความรู้สึกตามพลังงานไพ่และตามความหมายของไพ่นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งในวันนี้ <laughs> คุณมีเรื่องที่ต้องจัดการนะคะเอ่อบางคนอาจจะต้องไปรื้องานเก่าหรือระบบเก่าหรือว่ารื้ออะไรเก่าๆของที่ตายแล้วของที่นิ่งแล้วของที่ไม่คิดว่าจะทำได้แล้วค่ะ กลับมาบางคนอาจจะต้องเข้าไปลุยสต็อกเช็คสต็อกนะคะ ไปรื้อเอาสินค้าที่อยู่ในสต็อกเก่าๆกลับมาหมุนเวียนทำให้มันเกิดเป็นรายได้เกิดเป็นการเงินหรือกลับมาเอากลับมา modify นั่นเองค่ะ พลังงานขึ้นมาอันแรกเลยก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะ คือวันนี้มันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะแยะมากๆ แล้วก็ เรื่องที่คุณจะจัดการแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับคนนะคะ หรือเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวพันกับสิ่งที่เราไม่ได้อยากเกี่ยวพันหรือเป็นเรื่องที่เรามีความรู้สึกว่าเออแบบสุดท้ายเราก็ต้องเป็นเราอย่างอย่างหนึ่งก็คืออยากจะบอกอย่างหนึ่งคือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีเสมอค่ะ เพราะว่ามันหมายความว่าคุณมีศักยภาพมีความสามารถที่จะสามารถแก้ไขและจัดการนะคะ หรือว่าสามารถที่จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นอะพลิกฟื้นคืนกลับมาได้ ดังนั้นนะคะ อันดับแรกคือเรื่องของสิ่งที่ต้องไพ่ต้องเตือนก่อนคือเรื่องของการควบคุม โดยเฉพาะการที่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับคน วันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจ วันนี้อาจจะมีความรู้สึกมันไม่เป็นดั่งที่ใจคิดควบคุมค่อนข้างยาก จนคุณรู้สึกเหมือนถอดใจเลยด้วยซ้ำค่ะ หรือรู้สึกว่าเออไม่ไม่ควบคุมแล้วก็ได้ไม่ยุ่งแล้วก็ได้บางบางคนอาจจะถึงขั้นโกรธแล้วก็แบบไม่สนใจหรือแบบว่าโมโหหรือรู้สึกทำใจยังไม่ได้ แล้วก็อาจจะแบบ คือมันเหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบฉันจะไม่อยากยุ่งแล้วนะ ฉันจะไม่ฉันจะไม่สนใจแล้วนะ คุณอยากทำอะไรเธอจะเป็นยังไงก็เรื่องของเธอแล้วไพ่บอกใจเย็นๆค่ะ วันนี้มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ วันนี้มันอาจจะจัดการไม่ได้ขึ้นควบคุมไม่ได้ แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะทำไม่ได้นะคะ บางทีบางสถานการณ์มันก็ต้องให้เวลาเป็นการตกผลึกนิดนึง แต่สิ่งที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้คุณจะต้องเหมือนกับวางแผนในระยะยาว มองการไกลๆนิดนึง แล้วก็บางอย่างอาจจะต้องรักษาระยะห่าง เป็นเรื่องของเอ่ ถ้าดูจากพลังงานแม่หมอคิดว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอะค่ะมันอาจจะช่วงนี้อาจจะวันนี้อาจจะเจองานยากเจอของยากอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการทำงานกับคนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตในวันนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่ยากแล้วเหมือนกับเป็นการตัดสินใจค่อนข้างที่มันเหมือนกับเรารู้สึกแบบมันไม่ได้อยากเจอแบบนี้ภาวะอารมณ์แบบนี้บางคนอาจจะเจอทางตันหรือความรู้สึกแบบโหต้องตัดสินใจเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยไพ่ก็เลยบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมีผลต่อเนื่องในระยะยาวหรือมันมีผลกับการที่เอ่อจะเดินต่อไปหรือว่ามีผลกับการที่เอ่อการใช้ชีวิตของคุณถามว่ามีผลในตรงนี้มันมันมีผลในลักษณะพลังบวกหรือพลังลบก็ต้องบอกอยู่อย่างที่บอกค่ะว่าอันดับแรกคือสิ่งต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในการควบคุมนะบางอย่างอาจจะเป็นงานพิเศษที่เข้ามาแล้วต้องทำกับงานประจำบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องพิเศษหรือเป็นเรื่องที่แบบว่าในช่วงเจ็ดวันนี้อาจจะต้องเอาน้องหมาไปหาหมอในช่วงเจ็ดวันนี้อาจจะต้องพาน้องแมวไปหาหมออะไรลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่มันเหมือนกับเราต้องบริหารเวลาแล้วก็จัดการนะคะเพราะว่าเหมือนกับมันไม่มีใครทำอ่ะเราทำได้อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะแม่หมอกำลังจะพูดว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณจะต้องทำเพียงแต่ในวันนี้เฉพาะวันนี้นะคุณอาจจะรู้สึกโหไอ้สิ่งสิ่งนี้มันควบคุมยากแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนมันจะเป็นยังไงต่อไปต้องบอกว่าเปลี่ยนความคิดนิดนึงค่ะแล้วก็ฟื้นใจตัวเองขึ้นมาให้กลับมามีพลังนิดนึงเนาะแล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้แล้วจากนั้นขึ้นค่อยๆขึ้นวางแผนโครงร่างในหัวนะคะว่าจะทำยังไงกับสิ่งสิ่งนี้จะแก้ไขยังไงจะปรับเปลี่ยนยังไงจะทำอย่างไรนะคะคิดยาวๆนิดนึงนะคะวางแผนอาจจะเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเลยก็ได้ค่ะแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ควบคุมเวลาแล้วก็ทำให้ได้ตามเป้าหมาย มีเพิ่มมาอีกนิดนึงสำหรับคนที่วันนี้ต้องเอ่อติดต่อพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ามีผู้ใหญ่มาทำให้เรารู้สึกไม่ดีวันนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะอาจจะไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเจรจาอีกครั้งหนึ่งมันมีโอกาสที่จะได้พูดคุยอีกครั้งหนึ่งมันมีโอกาสที่จะได้หรือว่าผลักดันนะคะให้สิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมันเป็นจริงแล้วเขาหันมาสนับสนุนเราเพราะฉะนั้นในวันนี้อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอาจจะรู้สึกโหเครียดอาจจะรู้สึกเหมือนกับจะทำได้ไหมเนี่ยคือกังวลไพ่บอกว่าใจเย็นๆค่ะยังไงก็แล้วแต่เขาให้คำตอบว่าคุณทำได้แน่นอนเพียงแต่ว่าในวันนี้มันเหมือนกับอย่างที่บอกไงมันต้องปรับที่ที่แล้วก็จูนที่ความคิดเพราะฉะนั้นดึงใจขึ้นมาก่อนค่ะแล้วก็บอกตัวเองว่าเราทำได้แน่นอนเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันนะอืมแล้ววันนี้อยากจะบอกอะไรรู้ป่ะอยากจะบอกอย่างนึงคือในเรื่องของสิ่งที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณอาจจะแบบรู้สึกเหมือนโหเหนื่อยเหลือเกินแค่เห็นได้ยินชื่อหรือว่าแค่เห็นแบบแค่รู้อ่ะคุณก็รู้สึกคุณหมดแรงแล้วไพ่บอกใจเย็นใจเย็นๆนะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ในวันนี้คือคุณสามารถขึ้นควบคุมแล้วก็จัดการได้แล้วคุณสามารถทำมันได้ดีและทำมันได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะ โหพลังงานของคุณใบแรกก็บอกมาเลยว่าทุกอย่างอ่ะเปลี่ยนแปลงได้หรือทุกอย่างอยู่ในมือเราแล้วก็ทุกอย่างเราสามารถที่จะจัดการได้นะอ่า แค่ตัดสินใจแค่คิดว่าจะทำเออเอาว่าสู้กับมันสักตั้งหนึ่ง เขาจัดมาให้คุณว่าคุณอ่ะสามารถที่เป็นเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์หรือทำให้สิ่งสิ่งนี้ไปสู่ความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องที่ดีเสมออะไรที่แบบเราเจอเจอในวันนี้เป็นเรื่องที่ดีเสมอพลิกสถานการณ์ค่ะเปลี่ยนความรู้สึกพลิกใจขึ้นมาแม่หมอเชื่อว่า คุณทำได้แน่นอนไม่ต้องกังวลเลยค่ะคุณทำได้แน่นอนนะคะแล้วพลังครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นคุ้มครองแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะใครเจออะไรยากๆมาอาจจะรู้สึกเหนื่อยอาจจะรู้สึกแบบโอ้กลับมาบ้านวันนี้หมดแรงเลยเมื่อวานเพิ่งจะเที่ยวตรุษจีนมาอะไรเงี้ยหรือว่าเมื่อวานก็แบบเหนื่อยมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็วันนี้ก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์ดีๆค่ะแล้วก็อธิษฐานดีๆขอพรกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่เป็นสายท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะใครที่เป็นสายพระพิฆเนศใครที่บูชาลักษณะเหมือนกับบูชาพระนะคะเป็นลักษณะเหมือนกับพระเกจิหรือว่าเป็นหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่พึ่งทางใจของเราอ่ะใครที่กำลังฝึกในเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานหรือการพัฒนาจิตในช่วงนี้อาจจะเจอบททดสอบแบบนี้ด้วยก็ได้อธิษฐานถึงครูบาอาจารย์หรือขอพรขอพลังของท่านค่ะแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะสู้กับมันสักตั้งหนึ่งเราจะทำกับมันสักตั้งหนึ่งหรือว่าเราจะพัฒนาใจของเราหรือว่าเราจะยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นหรือว่าสู้กับกิเลสหรือสู้กับมารในครั้งนี้รับรองว่าสำเร็จอย่างแน่นอนอย่างน้อยแม่หมอเอาใจช่วยค่ะแล้วก็เชื่อมั่นในเสมอในตัวคุณว่าคุณทำสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะนั้นพลังครูบาอาจารย์ขึ้นขนาดนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะไม่ต้องเป็นกังวลทุกอย่างผ่านได้โดยเฉพาะวันนี้ใครติดต่อกับ ใครที่เหมือนกับมีพลังงานคิดว่ากำลังซ่อมบ้านหรือกำลังทำอะไรซ่อมแซมอะไรไม่รู้เราต้องแบบดีลกับช่างแล้ววันนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ้ปวดหัวเหลือเกินไม่ได้ดั่งใจบอกเจ้าที่ค่ะขอให้ท่านช่วยนะคะและขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้พรุ่งนี้ก็สดใสแล้วค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ Pick A Card เรื่องเด่นวันนี้ของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกพบกันพรุ่งพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมในเวลาทุ่มครึ่งถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองวันนี้คุณได้ไพ่ The Moon ค่ะอัศวินถือดาบค่ะห้าไม้เท้าค่ะ Magician ค่ะแล้วก็ไพ่สังฆราชนะคะวันนี้ค่ะตัวคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือในขณะเดียวกันในภาวะความเหนื่อยในสิ่งที่คุณกำลัง speed สิ่งที่คุณกำลังเร่งมันรู้สึกมันเริ่มมีเรื่องจุกจิกมีเรื่องแบบทำให้เราเป็นอุปสรรคนะคะบางทีมีคำติฉินนินทานะคะหรือว่ามีคนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เรารู้สึกแบบเราหมดกำลังใจนะคะไพ่บอกว่าจงปล่อยวางค่ะคืออย่าสนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่าสนใจคำนินทาอย่าส่งส่งอย่าสนใจเสียงติชมบางคนก็วิจารณ์แบบสนุกปากบางคนก็วิจารณ์แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวบางคนก็วิจารณ์แบบว่าสนุกเอามันอ่ะเออหรือบางคนเจอนะวันนี้หลายคนอาจจะเจอเกรียนคีย์บอร์ดที่แบบพิมพ์แบบที่ฉันอยากแบบคนที่พิมพ์อ่ะที่เขาพิมพ์แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ระบายความรู้สึกในจิตใจของเขาอ่ะไพ่บอกว่าเอออย่างแรกเลยค่ะคืออย่าไปสนใจกับสิ่งสิ่งนั้นอย่างที่สองคือก็มองข้ามนะคะแต่วันนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบมันจี๊ดนิดนึงมันหืมอยากจะตอบอยากจะตอบเหลือเกินอยากจะตอบเหลือเกินไพ่บอกใจเย็นๆอย่าไปตอบเลยอย่าไปสนใจเลยอย่าไปอะไรเลยเพราะว่าวันนี้มันไม่ได้มีไม่ได้มีผลแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณแต่ในทางตรงกันข้ามค่ะคุณเห็นไพ่ Magician และเห็นไพ่สังฆราชขึ้นใช่ไหมเขาบ่งบอกถึงว่าจง จงใช้คำนี้นะ จงเดินหน้าต่อไป แล้วจงทำให้ไอ้คำสบประมาท ไอ้คำวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าไอ้เสียงติฉินนินทาพวกนั้นอ่ะ มันยอมสยบกับเรา หรือว่ามันหมดไป ไพ่บอกว่าจงปลดปล่อยศักยภาพความสามารถ แผ่ แผ่ศักยภาพ แผ่เขาเรียกอะไรนะ แผ่แบบความรังสีความสมบูรณ์ หรือรังสีแบบความเป็นผู้นำ หรือรังสีแห่งความสำเร็จอะออกมาให้เขาเห็น แล้วเขาบอกว่าเมื่อเมื่อคุณแบบ ประจเขาเรียกนะ สามารถที่ส่องประกายในตรงนี้ได้ เสียงพวกนี้มันจะหายไปเอง เอ่อเขาเรียกอะไร คนที่มาแบบคอยขัดแข้งขัดขาเขาจะหายไปเอง มันเหมือนกับมันเป็นการแบบ เขาเรียกนะพิสูจน์ความตั้งมั่นให้กับตัวเราว่าเราอ่ะจะลุกขึ้นมาลุย จะลุกขึ้นมาสู้ จะลุกขึ้นมาแบบเอาจริงเอาจังกับสิ่งนั้นไหมนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นแบบไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดเจอลักษณะคำพูดพูดลบๆ หรือพูดลักษณะแบบท่าทีที่แบบเย้ยหยันหรือทำให้เรารู้สึกแบบหมดกำลังใจ ปล่อยเขาไปนะคะ เจอเกรียนคีย์บอร์ดมาคอมเมนต์อะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้โห มันจะอะไรกันนะกันหนา ก็ปล่อยเขาไปค่ะ คือถ้อยคำคอมเมนต์สิ่งที่มันอยู่ในหน้าหน้าคอมเมนต์นั้นน่ะ มันก็จะคือสิ่งที่ทำให้คนที่เขามาเลื่อนผ่านหรือคนที่เขาเห็นและคนที่เขาดูอ่ะเขาก็วิเขาก็พูดไงดีอ่ะเขาก็จะ เอ่อมองคนที่เขียนคอมเมนต์น่ะว่าเป็นลักษณะแบบไหนมันคือคือตัวตัดสิน เพราะฉะนั้นเราจงเป็นเรานะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปปลดปล่อยศักยภาพให้เต็มที่ทำความสามารถของเราให้เต็มที่ทำทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางโชว์ศักยภาพและโชว์ความสามารถในวันนี้ พลังของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะสายพญานาคนะคะคนที่บูชาพญานาคสีดำพญานาคสีเขียวนะคะ หรือคนที่บูชาสายท่านท้าวเวสสุวรรณบูชาสายพระพิราบนะคะ หรือคนที่บูชาลักษณะคนที่อาจจะนับถือหลวงพ่อฤาษีหรือบางคนนับถือหลวงปู่โลกเทพบุดรหรือบางคนนับถือพระเกจิเช่นหลวงปู่แหวนอะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้หรือคนที่สวดยอดพระกันพระไตรปิฎกเป็นประจำคุณไม่ต้องห่วงค่ะหรือคนที่ปฏิบัติธรรมนะคนที่ปฏิบัติธรรมเป็นประจำคุณยิ่งไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าวันนี้พลังในตรงนี้หรือสิ่งที่คุณเจออยู่คือท่านให้คุณเดินไปเดินไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวสิ่งที่เหลือเดี๋ยวท่านจัดการให้แล้วในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามีโอกาสไปสถานที่แห่งไหนนะคะหรือว่ามีโอกาสเจอเจออะไรที่เรารู้สึกเห็นแล้วไม่สบายไม่สบายตาไม่สบายใจหรือมีคำพูดหรือมีถ้อยคำหรือมีเกณฑ์คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้คุณแผ่เมตตาให้เขาไปเลยแบบเจาะจงให้อุทิศให้กับเขาไปเลยเหมือนกับเขาเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากให้คำแผ่เมตตานั้นออกไปและเชื่อแม่หมอไหมว่าเขาจะสงบลงด้วยด้วยด้วยแบบด้วยบุญของคุณนะคืออาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เหอคุณแทนที่คุณจะตอบโต้คุณแผ่เมตตาเออบุญนี้อุทิศให้นะหรือแบบเออไม่เป็นไรเรายกโทษเราเราแผ่เมตตาให้เราอโหสิให้เดี๋ยวเขาจะสงบแล้วเขาจะหยุดนิ่งแล้วเขาจะเดินจากไปไปจากคุณเองแล้วคุณก็จะได้บรรเลงศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นวันนี้มันเหมือนกับช่วงนี้มันเป็นช่วงการสู้กับจิตวิญญาณไพ่บอกว่าเรากำลังจะก้าวไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าแต่มันมีตัวที่แบบมันดึงมาถึงมาถึงเราหรือมาถ่วงเราไม่ต้องห่วงค่ะพลังของครูจะผลักดันคุณแต่พลังของตัวคุณก็ต้องวิ่งทะยานไปข้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน โอ้โห ตัดสินใจ วันนี้ปิดหูปิดตา ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น ไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็รวบรวมพลังภายใน แล้วก็ทำใจของตัวเราเองให้เบิกบาน จริงๆเรารู้ตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นยังไง มีศักยภาพมากแค่ไหน หรือบางคนมีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ บางคนทำ คือคนข้างนอกเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไร แล้วบางบางอย่างมันไม่ได้จะมีความจำเป็นให้เขาต้องรู้ว่า หรือบางอย่าง เออ มันก็เป็นหน้าที่เขาที่เขาต้องวิจารณ์ไปตามความรู้สึกตามมุมมองของเขา แต่ว่าเราก็อย่าไปโกรธ อย่าไปสนใจ บางทีก็ต้องเหมือนหันหน้าหรือปิดตาบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเรารู้ตัวเราเองว่าเราเต็มที่แค่ไหน แล้วก็ลุยเลยค่ะ ตัดสินใจที่จะลุยและตัดสินใจที่เดินไปนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันใกล้จะประสบความสำเร็จเต็มทนแล้ว โอ้วันนี้นอกจากงานยากแล้วยังเจอของยากทางใจอีกนะ เหมือนกับอย่างที่บอกอะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาและอุปสรรค คือต้องสู้ก็ต้องรบราฆ่าฟันแล้วเหมือนกับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องรบราแล้วอะคุณยังจะต้องเหมือนกับแบบสู้กับความรู้สึกสู้กับใจอีก เพราะว่าเหมือนกับเป็นเป้าหมายหรือเป็นความตั้งใจที่จะแบบว่าวิ่งไปข้างหน้านะคะ โหวันนี้ไปเหอะนะ แล้วที่สำคัญคุณจะมีผู้ช่วย มีคนสนับสนุน มีคนที่พร้อมไปกับคุณ วันนี้เขากำหนดแล้วว่าคุณต้องเดินไปข้างหน้า ต้องทำต่อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล ประสบความสำเร็จ แล้วสามารถที่จะไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ ไม่วันนี้คุณเจออะไรขอให้คุณสู้แล้วสำเร็จ แล้วขอให้คุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์วิทยาทาน พรุ่งนี้พบกันเวลาเดิมทุ่มครึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่แฮงแมนค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ สามไม้เท้าค่ะ สามถ้วยค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนค่ะ วันนี้ความซื่อสัตย์นะคะ ในหน้าที่การงานในอาชีพของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ รวมถึงการเริ่มดูแลในเรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เช้ามาวันนี้จะตื่นมาแล้วรู้สึกมึนหัว รู้สึกไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับระบบเลือดลม อาจจะบางคนอาจจะมีอาการเหมือนกับนอนไม่เพียงพอ หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องความดันอยู่แล้ว อาจจะกลับมารบกวนหรือเช้านี้อาจจะรู้สึกว่าบ้านหมุน หรือรู้สึกว่าเฮ้ยความดันสูงนิดนึง อาจจะเป็นผลมาจากเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้ก็ต้องดูแลนิดนึงนะคะ พลังงานถัดมาบ่งบอกว่าเช้านี้อาจจะเหนื่อยแต่เช้า และอาจจะมีเรื่องค้างคาจากเมื่อวานให้ต้องจัดการนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าวันนี้ต้องไปทำงานแต่เช้านิดนึง หรือว่าวันนี้อาจจะต้องแบบบู๊หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ มันก็จะสามารถที่จะหนึ่งคืองานมันขยับดีขึ้น มีโอกาสในการใกล้สู่ความสำเร็จ กับสองคืออาจจะสำเร็จเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนได้รับคำชมนะคะ หรือว่าได้รับการยอมรับ หรือว่าเป็นผลงานเด่นของคุณในสัปดาห์นี้เลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม พลังงานแบบนี้ขึ้นกับคนที่ทำงานประจำมากกว่านะคะ เหมือนกับวันนี้ต้องกลับไปสะสางสิ่งที่ค้างคามาจากเมื่อวานหรือจากหลายวันก่อน แล้วก็เหนื่อยมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าเหลืออีกนิดนึงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สามารถที่จะต่อยอด หรือสามารถที่จะจบงานนี้ได้ แล้วก็งานที่คุณทำเนี่ย โปรเจกต์นี้หรือว่า ผลงานนี้ค่ะจะได้รับการตอบรับจะทำให้เกิดคุณเขาเรียกนะทำให้เกิดชื่อเสียงหรือเกิดการเงินที่ดีแล้วก็เกิดการเฉลิมฉลองที่ดีแน่นอนค่ะวันนี้หลายคนอาจจะมีการประกาศรายชื่อนะคะสำหรับคนที่ไปสอบหรือสำหรับคนที่กำลังเลือกตำแหน่งหรือคนที่เลือกพื้นที่นะคะหรือว่าคนที่แบบเพิ่งไปสอบสัมภาษณ์หรือว่าไปทำข้อสอบอะไรมาไม่รู้อะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการประกาศรายชื่อแล้วคุณติดในติดอันดับตามที่เขาต้องการนะคะหรือว่าถึงถึงเวลาที่เลื่อนอันดับเลื่อนขั้นแล้วจะมีในเรื่องของการเดินทางหรือการโยกย้ายนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะการเลือกพื้นที่หรือว่าการตัดสินใจในนาทีสุดท้ายเลือกให้ดีค่ะเลือกที่สิ่งที่เราไปแล้วเป็นประโยชน์ต่อโลกนะคะเลือกสิ่งที่เราไปแล้วเราอยู่แล้วมีความสุขเลือกสิ่งที่เราเออเหมือนกับว่าจะได้ไปสร้างคุณงามความดีที่นั่นอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าการเดินทางในครั้งนี้ของคุณนะคะจะเป็นเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโอ้พลังงานขึ้นเยอะมากเลยพลังงานถัดมาวันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจจะเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆหรือคนที่กำลังสู้กับความรู้สึกของตัวเองว่าฉันจะทำนู่นฉันจะทำนี่ดีไหมและคนที่กำลังคาดหวังว่าสิ่งที่ฉันจะทำจะมีโอกาสในการสำเร็จไหมจะมีความสำเร็จในเรื่องการเงินจะสำจะสำเร็จในลักษณะการได้รับการยอมรับไหมไพ่บอกในวันนี้ค่ะความสำเร็จมาครึ่งนึงในการที่คุณคิดแต่ความสำเร็จอีกครึ่งนึงมันจะมาจากการที่คุณลงมือทำเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะก็ขอให้คุณตัดสินใจให้ดีแล้วก็เริ่มต้นลงมือสร้างรากฐานที่ดีให้กับกิจการการงานหรือสิ่งที่คุณต้องการแล้วรับรองว่าจะมีความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะวันนี้พลังงานกองที่สามนะคะค่อนข้างจะเหนื่อยแต่เป็นการเหนื่อยที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่ะเป็นการเหนื่อยที่วันนี้ลงแรงแล้วก็พอจบวันแล้วคุณจะรู้สึกว่าโล่งอกกินน้ำได้อย่างสบายใจกินข้าวได้อย่างมีความสุขกลับไปบ้านนอนได้อย่างสบายใจเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน มีสมาธิเยอะๆนะคะวันนี้แล้วก็จดจ่อกับเรื่องที่ทำแล้วก็ที่สำคัญเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของพลังงานภายในอาจจะบางอย่างต้องใช้ความคิดการพลิกแพลงหรือบางทีอาจจะต้องแบบเอ่ออยู่เงียบๆสันโดษหรือว่าอาจจะต้องแบบเอ่อใช้ความคิดในมันเป็นเรื่องของการใช้ความคิดวันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะโอ้จดจ่ออยู่กับงานให้ดีเลยค่ะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการสั่งการในเรื่องของการวางแผนกับทีมเนาะโอ้โหใบสุดท้ายในวันนี้ก็คืออ่ะนอกจากความยุ่งที่ตัวคุณต้องคิดต้องตัดสินใจต้องใช้พลังงานหรือบางทีต้องคิดเผื่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วการปกป้องการดูแลหรือการควบคุมคนที่อยู่ภายใต้ข้างล่างก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันโดยเฉพาะทีมงานค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สามฟังคลิปนี้แล้วคืนนี้นอนซะนะแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ลุยแล้วถ้าใครรู้ว่ามีงานค้างที่ต้องไปสะสางที่ต้องไปจัดการควรจะรีบพักผ่อนเลยค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็เต็ม steam ค่ะเต็มที่กับชีวิตนะคะแล้วก็ทำให้ดีทำให้สนุกนะคะทำด้วยความสุขและทำด้วยความสนุกรับรองว่ามันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนพรุ่งนี้ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องเดินทางคุณต้องเดินเยอะกรุณาเปลี่ยนรองเท้าผ้าใบนะคะไม่ต้องใส่รองเท้าสวยไม่ต้องใส่รองเท้ามีส้นไม่ต้องใส่รองเท้าที่แบบว่าเออ เดินลำบากเดี๋ยวจะขาเจ็บซะเปล่าๆนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะต้องแบบทะมัดทะแมงนิดนึงค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวพอจบวันคุณก็จะรู้สึกว่า happy แล้วมีความสุข บางคนอาจจะนัดไปฉลองหมูกระทะ หรือบางคนอาจจะสั่งกับข้าวอร่อยอาหารดีๆมาฉลองที่บ้านก็ได้ เพื่อว่าส่งท้ายในวันที่เราส่งท้ายในวันวันที่เราทำงานหนักนะคะ แล้วก็งานประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ก็ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตั้งสติมีสติดีๆในวันนี้สติสำคัญมาก แล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการคิดหรือความพลิกแพลงนะคะ หรืออาศัยปฏิภาณไหวพริบส่วนตัวนิดนึงค่ะ ก็ส่งกำลังใจคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยนะคะ พรุ่งนี้พบกันทุ่มครึ่ง สวัสดีค่ะ